โอเค ก็สวัสดีนะครับ ในวันนี้เราจะมาต่อจากคลิปคราวก่อน ซึ่งในวันนี้จะเป็นการจัดอันดับปืนซุ่มยิงที่เขาว่ากันว่ายอดเยี่ยมที่สุดกันบ้าง ซึ่งเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปก่อนๆนั่นแหละนะ ก็เหมือนเดิมก็คือหากเราวัดจากความนิยมแล้วมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ปืนกระบอกนั้นจะอยู่ใน list นี้หรือไม่อยู่ใน list นี้ โดยเงื่อนไขที่ผมจะเอามาจัดอันดับก็คือปืนเหล่านั้นต้องมีเด็กคิโวทอสสักคนครอบครองอยู่ เพราะงั้นถ้าคุณคิดว่า เอ๊ะ อันนี้ดี แต่ไม่เจอใน list นี้ นั่นก็เพราะว่าอาวุธบางชิ้นอาจจะยังไม่มีเด็กคนไหนครอบครองนั่นเอง แน่นอนว่ามันมีการตัดปืนบางชนิดไป เช่น ปืนต่อต้านวัสดุ หรือปืนต่อต้านรถถัง หรือปืนบางกระบอกที่หน้าตาคล้ายแต่ไส้ในไม่ใช่ ก็เหมือนเดิมนะครับ เรายังมีผู้สนับสนุนที่จ้องจะซัดหยอเราอยู่อย่าง YouTube ใครที่ไม่เจอคลิปนี้ก็แสดงว่าอัลกอริทึมมันทำให้คุณมองไม่เห็นเรา ก็แนะนำว่ากดติดตามเอาไว้ด้วย ขอขายไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะ ก็คลิปนี้จะเรียบเรียงมา สิบ อันดับ ซึ่งมันจะตามนี้เลย อันดับที่ สิบ อันดับที่ สิบ เนี่ยจะเป็นของไทป์สามสิบแปด อาริสกะไรเฟิล ขอบอกไว้ก่อนเลยที่จริงแล้วอ่ะอาจจะเรียกว่าไรเฟิลซุ่มยิงได้ยาก เพราะว่าเดิมทีมันเป็นอาวุธมาตรฐานของกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลก ทำให้มันสามารถใช้ได้ทั้งการซุ่มยิงและการใช้งานแบบทหารราบทั่วไป โดยการใช้งานซุ่มยิงนั้นจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเท่านั้น ปืนนี้หากเทียบกับปืนกระบอกอื่นนั้น มันมีความแม่นยำค่อนข้างต่ำ เนื่องจากเป็นรุ่นเก่าแต่ถึงจะมีความแม่นยำต่ำ แรง recoil ก็ต่ำเช่นเดียวกัน โดยอาวุธชิ้นนี้ถือว่าเป็นอาวุธพื้นฐานของคณะกรรมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเฮียกะเรียวรัน ปืนรุ่นที่สอง อันดับที่เก้าเนี่ยก็ยังเป็นสัญชาติเดิมอย่างอาริสกะไทเก้าเก้า ตัวไทเก้าเก้าจัดว่าเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมกระบอกหนึ่งในยุคสงครามโลกครั้งที่สองและเหมือนเดิมก็คือมันใช้ได้อเนกประสงค์ตามแต่ว่าผู้ใช้จะใช้งานแบบไหน และเนื่องจากมันมีการผลิตมาในภายหลังทำให้มีการอัปเกรดมาหลายอย่าง เช่นลำกล้องก็มีการชุบโครเมียมเพื่อกันการกัดกร่อน อีกทั้งยังมีความแม่นยำและทนทานสูงกว่าเดิมอีกด้วย และด้วยการใช้กระสุนขนาดใหญ่กว่าของไทป์สามแปด อานุภาพในการยิงจึงเหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่มันก็แลกมากับการหาเครื่องกระสุนที่หาได้ยากขึ้นเช่นกัน ในปัจจุบันคนที่ใช้อาวุธนี้มีเพียงคนเดียวก็คือโคสกะวากาโมะ หนึ่งในเจ็ดอาชญากรของคิวาทอส ปืนกระบอกที่สามหรืออันดับที่แปดก็คือ คา เก้าสิบแปด เค คา เก้าสิบแปด เค เป็นมาตรฐานของปืนลูกเลื่อนหรือ bolt action จากเยอรมนี ปืนนี้จัดว่าเป็นปืนในตำนาน และนอกจากความเก่าของมันก็ยังเป็นความยอดเยี่ยมของมันด้วย มันจึงถือว่าเป็นปืนที่เป็นต้นแบบของไรเฟิลมาตรฐานเกือบทุกรุ่น ซึ่งมีความทนทานสูงและไว้ใจได้ ข้อเสียของมันก็คืออาวุธชิ้นนี้มันเกิดมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้มีอัตราการยิงที่ต่ำกับแรงถีบมหาศาล กระนั้นก็ยังมีความเก่าที่ทำให้พลซุ่มยิงยิงได้ไกลถึง ห้าร้อย เมตร ด้วยศูนย์แบบเปิด และเพิ่มเป็น หนึ่งพัน เมตร เมื่อติดตั้งกล้องช่วยเล็ง อาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธประจำตัวของชิโรมิอิโอริ ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นยอดฝีมือของเธอได้ดี โดยปืนของอิโอริจังมีการดัดแปลงส่วนพานท้ายเล็กน้อย อันดับที่เจ็ด ปืนกระบอกต่อไปเนี่ยมีคนใช้งานจำนวนมากอีกเช่นกัน โดยก็คือ Pattern หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ Enfield หรือ พี สิบสี่ พี สิบสี่ ถือว่าเป็นปืนไรเฟิลที่มีความแม่นยำสูง และระบบนิรภัยที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ตัวปืนถูกนำมาติดตั้งกล้องช่วยเล็งเพื่อเป็นปืนซุ่มยิงในช่วงแรกๆ เนื่องจากมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งกว่า Lee Enfield รุ่นมาตรฐาน ตัวมันนั้นมีความแม่นยำและโครงสร้างที่แข็งแกร่ง แต่ก็แลกมากับข้อเสียเรื่องน้ำหนักเช่นกัน ก็อย่างที่บอกไปว่าอาวุธชิ้นนี้มีคนใช้ค่อนข้างเยอะ เพราะมันเป็นอาวุธมาตรฐานของชมรมทวงความยุติธรรม ซึ่งจะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะใช้อาวุธรุ่นอื่น มาถึงอันดับที่หก คิว บี ยู แปดสิบแปด หรือ Type แปดสิบแปด Type แปดสิบแปด เนี่ยเป็นปืนซุ่มยิงมาตรฐานสมัยใหม่จากประเทศจีน เป็นปืนบูพับที่ทำงานด้วยระบบแก๊ส มีน้ำหนักเบาความคล่องตัวสูง แม้ว่าจะไม่มีความแม่นยำเท่า พี เอส จี วัน ในระยะไกล แต่ก็มีความทันสมัยของวัสดุ และการใช้งานในสนามรบจริงก็ทำได้เหนือกว่าปืนรุ่นเก่าๆอย่างมาก นอกจากนั้นมันก็ยังเป็นปืนที่มีแรงถีบน้อยอีกด้วย แล้วปืนจีนๆก็ต้องเป็นอาวุธที่อาหมวยจากซานไห่จิงเป็นคนใช้ ซึ่งผู้ที่ใช้อาวุธชนิดนี้ก็คือคุณครูชุนแห่งโรงเรียนอนุบาลซานไห่จิงนั่นเอง ซึ่งคุณครูนางได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าเด็กๆดื้อก็ระวังตัวให้ดีเถอะ เพราะไม้เรียวแห่งความรักเนี้ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย มาในส่วนอันดับที่ห้า อันดับที่ห้ามันเป็นของโมซินากอง เอ็ม สามสิบเก้า อุโคเปกา โมซินากอง เอ็ม สามสิบเก้า อุโคเปกา เป็นปืนโมซินากองรุ่นที่ดีที่สุดก็ว่าได้ โดยทำผ่านการปรับปรุงจากประเทศฟินแลนด์ ซึ่งจะมีการดัดแปลงในส่วนลำกล้อง ชุดไกและพานท้าย จนได้รับความแม่นยำในระดับปืนแข่งขัน ทำให้ตัวมันเหนือกว่าโมซินากองรุ่นมาตรฐานของรัสเซียอย่างมาก ปืนนี้เป็นปืนที่มีชื่ออย่างมาก เนื่องจากเป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก เอ็ม สองแปด ถึง สามสิบ ที่พลซุ่มยิงในตำนานประเทศฟินแลนด์เป็นคนใช้ โดยคนคนนั้นก็คือพลซุ่มยิงในตำนานอย่างซีโมเฮแฮ White Death หรือความตายสีขาว โดยเจ้าตัวก็ยังไม่ทันได้ใช้รุ่นนี้นะ เพราะว่าในตอนนั้นไม่สามารถผลิตได้ทัน ส่วนนักเรียนที่เป็นเจ้าของปืนกระบอกนี้คือมิยุจังแห่งหน่วยกระต่าย เจ้าของฉายาถุงเท้าสีขาวของทีมกระต่าย ในส่วนอันดับที่สี่ก็คือปืนที่เอาโมซินากองมาคืนชีพในร่างใหม่ที่ทันสมัยขึ้น โดยมันก็คือ โอ ที เอส สี่สิบแปด โอ ที เอส สี่สิบแปด เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงสัญชาติรัสเซียที่ถูกออกแบบในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยกำหนดให้ใช้เฉพาะหน่วยพิเศษ แม้ว่าจะมีการนำโครงสร้างของโมซินากองมาปรับปรุง แต่ก็มีการอัปเกรดเยอะเหมือนกัน เช่น ความทนทาน ความแม่นยำ ระบบไกที่นุ่มนวลขึ้น รวมทั้งยังรองรับอุปกรณ์ใหม่ๆได้อีกด้วย เนื่องจากอาวุธชิ้นนี้มันถือว่าเป็นอาวุธสัญชาติรัสเซีย ดังนั้นคนที่จะใช้ก็ต้องเป็นเด็กเรดวินเทอร์ โดยผู้ที่ถืออาวุธชิ้นนี้ก็คือคุณแม่โทโมเอะ มาถึงอันดับที่สามกันบ้าง อันดับที่สามก็คือ Heckler and Koch จี สาม เอส จี สแลช หนึ่ง Heckler and Koch จี สาม เอส จี สแลช หนึ่ง คือการนำไรเฟิลจู่โจมรุ่น จี สาม มายกระดับให้กลายเป็นปืนสำหรับคนแม่นปืน โดยจุดเด่นเนี้ยทำให้มันเหนือกว่าปืนมาตรฐานทั่วไป ซึ่งขั้นตอนก็คือเลือกกระบอกที่แม่นที่สุดจากสายพานการผลิตของ จี สาม เอ สาม ตัวปืนมีการติดตั้งชุดลั่นไกพิเศษที่ทำให้น้ำหนักการลากเบาลงมาก ทำให้ตอนยิงนั้นไม่มีอาการส่ายไปส่ายมา มีอุปกรณ์เสริมสำหรับยิงระยะไกลหลากหลายชนิดที่สามารถติดตั้งได้ มีความอเนกประสงค์ในการรบ สามารถยิงในโหมดอัตโนมัติก็ได้ รวมถึงยังมีความทนทานต่อฝุ่นและสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายอีกด้วย ตัวปืนกระบอกเนี่ยถึงจะเป็นปืนสัญชาติเยอรมัน แต่ว่าคนที่ใช้ก็คือน้องเขียวแห่งชมรมพัฒนาเกม มาในส่วนอันดับที่สอง อันดับที่สองก็คือ Walther ดับเบิลยู เอ สองพัน Walther ดับเบิลยู เอ สองพัน ถือว่าเป็นที่สุดด้านวิศวกรรมความแม่นยำ เป็นปืนซุ่มยิงระบบบูลพับที่ออกแบบมาอย่างไร้ที่ติเพื่อหน่วยรบพิเศษ ความแม่นยำสูงมากและหาได้ยากยิ่ง เพราะของจริงมันผลิตแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กระบอก ทำให้ราคาปัจจุบันนั้นสูงกว่า แปดหมื่น เหรียญสหรัฐไปแล้ว ส่วนของยายมาโคโตะน่าจะราคาสูงกว่านั้นอีก เนื่องจากมีการคัสตอมพิเศษให้เป็นสีทอง ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นทองชุบ เพราะเราก็รู้อยู่ว่าตัวนางชอบโดนหลอก และก็คิดว่าอีช่างน่ะคงไม่บ้าทำปืนทองให้จริงๆหรอก ส่วนคำถามที่ว่ายิงได้จริงหรือเปล่าไม่ต้องถาม เพราะคนอย่างนางเนี่ยไม่มีปัญญาปกป้องตัวเองซะด้วยซ้ำไป และอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งหากจะพูดถึงปืนไรเฟิลทรงประสิทธิภาพจากบริษัท Heckler and Koch นั้น Heckler and Koch พี เอส จี วัน จัดว่าเป็นปืนซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติที่ได้ขึ้นชื่อว่าแม่นยำที่สุดในโลก หากนำไปเทียบกับปืนในระบบเดียวกันทั้งหมด ปืนกระบอกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายโดยเฉพาะ มีระบบไกปืนและลำกล้องที่ปรับแต่งมาเพื่อความนิ่งระดับสูงสุด ทำให้ยิงได้อย่างแม่นยำ ผู้ที่เป็นเจ้าของปืนรุ่นนี้มีอยู่สองคน คนแรกชื่อว่าคุโรดาเตะฮารุนะ หรือผู้ก่อการร้ายทางอาหาร และริคุฮาจิมะฮารุ วายร้ายที่แสนดีของคิวาทอสนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าปืนต่อต้านการก่อการร้ายนี้ไม่ได้อยู่ในมือของหน่วยงานปราบปรามการก่อการร้าย แต่เป็นวายร้ายที่ใช้ปืนนี้นั่นเอง และแน่นอนว่าทั้งสองคนนั้นก็เป็นยอดฝีมือด้านการซุ่มยิงที่เก่งคนหนึ่งเลย โอเคสำหรับวันนี้การจัดอันดับปืนซุ่มยิงที่เขาว่ากันว่ายอดเยี่ยมที่สุดก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ